เราจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อหาที่เราเก็บมาครอบคลุมครบทุกบท ครบทุกเนื้อหาจริงหรือเปล่า Mock Test 6 ชุดนี้จะช่วยพวกเราได้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่แม็กขอมาโปรโมทคอร์สของพี่แม็กเองนะครับ เป็นคอร์สใหม่ล่าสุด นั่นคือคอร์ส UNSEEN Mock Test A-Level คณิต 1สำหรับเด็ก 68 โดยเฉพาะเลยครับ จริงๆ เด็ก 69 เด็ก 70 ก็สามารถสมัครได้นะครับ หากสนใจนะครับ โอเค หลังจากที่พี่ห่างหายไปนานนะครับ คือแอบไปซุ่มออกข้อสอบมานานเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นคอร์สนี้ซึ่งเป็นคอร์สที่พี่ภูมิใจมากๆครับ เฮ้ยน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย mock test เนี่ยมันมีมาทำไมนะครับ แล้วทำไมเราต้องทำ mock test ด้วยนะครับ ก็เหมือนต้นคลิปที่พี่พูดไปเลยครับ คือหลังจากที่น้องๆเก็บเนื้อหามาหมดแล้วนะครับทำข้อสอบเก่าทำข้อสอบมาซื้อหนังสือทำเยอะมากเลยนะครับ เราเกิดข้อสงสัยไหมว่าเนื้อหาที่เราเก็บมาทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนจริงหรือเปล่า มันมีประเด็นไหนที่เป็นประเด็นสำคัญที่เรายังขาดตกไปหรือเปล่านะครับ การที่น้องทำ mock เหล่านี้ครับมันจะทำให้เราเจอจุดว่าอ๋อเฮ้ยเรื่องนี้เราไม่เคยเจอเลยว่ะ หรือว่าเราเจอมันแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เน้นเลยอะแต่ข้อสอบดันเอามาออกเนี่ย เราจะได้กลับไปทบทวนได้ทันท่วงทีนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบริหารเวลานั่นเอง เราพบว่าต่อให้เราฝึกทำข้อสอบแล้วเรียนพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่มาเนี่ย มันเป็นการที่เราอะครับส่วนใหญ่จะทำตามที่พี่ติวเตอร์เฉลยใช่ไหมครับเราก็จะคิดได้เฮ้ยเข้าใจนี่หว่ามันไม่ยากนี่หว่า แต่เราอย่าลืมไปว่าตอนที่เราทำข้อสอบจริงเนี่ยมันไม่ได้มีใครมาบอกเราถูกไหมฉะนั้นการฝึกบริหารเวลานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ พี่เจอมาหลายคนแล้วนะครับเป็นรุ่นพี่ครับคือถ้าใครไม่ได้ฝึกจับเวลาจากข้อสอบเสมือนจริงเหล่านี้ครับเวลาที่ไปเจอข้อสอบจริงเนี่ยเราจะรวนนะฮะแล้วเราก็จะบริหารเวลาไม่ถูกใช้เวลาข้อหนึ่งนานมากเลย กลายเป็นว่าทำไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกทำบ่อยๆนะครับจับเวลาบ่อยๆเนี่ยพี่มั่นใจว่าเราจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ แล้วในตัว mock ของพี่แม็กเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ข้อสอบทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ น้องสามารถไปปริ้นเองได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟล์เฉลยเป็นไฟล์ PDF นะ ไม่มีคลิปเฉลยนะครับ เพราะว่าพี่อัดไม่ทันจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีคลิปให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเด็ก 68 นะครับ ก็จะเป็นไฟล์เขียนนะครับ แต่น้องไม่ต้องกังวลใจนะครับ ว่าเราจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าน้องงงเนี่ยพี่จะมี Line Open Chat นะครับ น้องสามารถเข้ามาสอบถามได้เลย ซึ่งพี่แม็กจะเป็นคนตอบเองไม่มีแอดมินตอบนะครับ ข้อสอบต่างๆ ไม่ต้องกลัวว่าพี่แม็กจะเอามาย้อมแมวนะครับ เป็นข้อสอบหลักสูตรเก่าอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าพี่อัปเดตใหม่เรียบร้อยนะครับ ตามหลักสูตรใหม่ของสสวท และก็ตาม test blueprint นะครับ โปรโมชั่นพิเศษครับ พี่จัดโปรโมชั่นอยู่ในราคา Early นะครับ แค่ 3 วันเท่านั้นนะครับ ในราคา 990 บาท ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมจนถึง 2 กุมภานะครับ หากใครสนใจรีบเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเลยหลังจากนี้เนี่ย พี่จะปรับเป็นราคาเต็มก็คือ 1,290 หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ add ไลน์มาที่ QR code นี้ได้เลย หรือว่า Line @macthenewgen นะครับ อย่าลืมมาฝึกทำข้อสอบกันเยอะๆนะครับ พี่กับทีมวิชาการตั้งใจออกข้อสอบมากๆเลย โอเค หวังว่าน้องๆจะได้ มาฝึกทำข้อสอบดีๆด้วยกันนะครับ และก็มีความพร้อมในการไปฆ่าข้อสอบกันในการไปลุยในสนาม A-Level คณิต 1 กันนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าแล้ว A-Level คณิต 2 เนี่ยจะมี mock มาหรือเปล่าบอกเลยว่ามีนะครับ แต่อดใจรอนิดนึงนะ ไม่เกินวันที่ 10 กุมภานะครับเดี๋ยวจะเปิดอีกคอร์สหนึ่งเป็นคอร์ส Mock Test A-Level คณิต 2 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนนะครับ โชคดีการเตรียมสอบทุกคนครับ สวัสดีครับ